Xmax Forza ออกรถฟรีดาวน์นะฮะอย่างเช่นนี้นะครับ Xmax ทุกคันนี้ออกรถฟรีดาวน์เลยผ่อนประมาณ 3,000 กลางๆ ถึง 3,000 ปลายๆเท่านั้น อยู่ที่ปีนะ ถ้าปีใหม่เนี่ยจะผ่อนประมาณ 4,000 ต้นๆ 60 งวดประมาณนั้น หรือว่าจะเป็น Forza นะฮะ สายแบบว่าทัวริงแบบว่าเต็มตัวนะ ไฟอาเชียวไฟฟ้านะ ออกรถฟรีดาวน์เหมือนกันผ่อนไล่ๆเลี่ยกันเลยนะ ประมาณ 3,000 ปลายๆถึง 4,000 ต้นๆ อยู่ที่ปีนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่นะน้องกิ๊ฟมาฝั่งนี้หน่อยโฉมปี 23 แล้วก็มีนะฮะ ใครที่บอกว่ายังไม่เคยเห็นนะโฉมปี 23 จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เห็นปะจะไม่เหมือนโฉมเก่านะโฉมเก่าจะเป็นแบบนี้เห็นปะ ออกรถฟรีดาวน์ทุกคันใน xmax forza ตอนนี้ แค่สาขาเราก็มีกว่าประมาณเกือบ 20 คันแล้วนะฮะ แถมไม่พอข้างหลังก็มี และแถมไม่พอยังมีอีก 8 สาขานะทักเข้ามาได้เลยไม่ซื้อไม่ว่ากันนะ xmax forza ออกรถฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนแถมไม่พอ เรามีไฟแนนซ์วิเบเซนสัญญาทั่วประเทศ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรของประเทศไทยนะฮะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์และแถมไม่พอเรื่องผ่าน รถอะอยู่จากร้านอะส่งไปถึงหน้าบ้านลูกค้าฟรีทั่วทุกอำเภอทุกจังหวัดของประเทศไทยนะฮะเอาง่ายว่าไม่ว่าจะการ service อย่างเช่นล้อหน้าล้อหลังหมดนะฮะเปลี่ยนให้ฟรีน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ฟรีเอาง่ายว่าการ service ไม่ต้องเป็นห่วงครับพร้อมใช้งานแน่นอนฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์เน้นย้ำว่าฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะฮะใครที่บอกว่าอยากออกรถฟรีดาวน์ทักหา BOY ได้เลยกดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยไม่ซื้อไม่ว่ากันเจอกันใหม่ครับ